สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีเด็กชายไข่ หมดชั่วโมงเรียนแล้ว เดี๋ยวเธอไปเรียนต่อชั่วโมงคุณครูสมศรี ที่สอนวิชาอังกฤษ ไปทางโน้นนะ ครับแต่ผมจะถามคุณครูหน่อยเนี่ยครับ จะถามอะไรคุณครูเหรอ ว่าทำไมคุณครูไม่สอน หลายหลายวิชาล่ะครับ วิชาเลขวิชาภาษาไทยวิชาคณิตวิชาอังกฤษ ทำไมคุณครูไม่สอนคนเดียวเลยล่ะครับ อ๋อมันสอนไม่ได้ ครูแต่ละคนก็แต่ละวิชานะ เด็กชายไข่ ครูสมศรีก็วิชาอังกฤษ นะ ส่วน ครูพละก็ครูธนนท์ ส่วนวิชาภาษาไทยก็ครูคำรบนะ และส่วนวิชา วิทยาศาสตร์ก็ครูจุพองนะ ส่วนครูนี่ก็อีกวิชาหนึ่ง มันแต่ละคนก็แต่ละวิชานะเด็กชายไข่เข้าใจนะครับ แล้วทำไมคุณครูคนเดียวไม่สอนทุกวิชาเลยล่ะครับ มันสอนไม่ได้ เพราะว่าถ้าคนเดียวหลายวิชาเนี่ย มันปวดสมองนะเด็กชายไข่นะครูคนเดียวหลายวิชามันปวดสมอง แล้วครูไม่คิดมั่งล่ะครับว่าผมเด็กชายตัวน้อยๆคนเดียว ต้องเรียนทุกวิชาวันหนึ่ง วิชาเลขมั่งวิชาคณิตมั่งวิชาภาษาไทยมั่งวิชาเยอะแยะไปหมด แล้วคุณครูคิดว่า สมองอย่างผมนี่ จะรับได้ไหมครับผมก็ปวดหัวนะครับคุณครูครับ คุณครูยังวิชาเดียวเลยแต่ผมต้องเรียนวันหนึ่งตั้งหลายวิชานะครับ ก็น่าเห็นใจอะนะ ครูเห็นใจนะ เธอพูดดีนี่ เอาไว้เรื่องนั้นเดี๋ยวครูจะไปร้องเรียนกับครูใหญ่แล้วกันนะเด็กชายไข่นะ ครับ วันนี้ครูจะสั่งการบ้านนะและพรุ่งนี้มาส่งด้วย ครับ วิชาวาดเขียนของคุณครูเนี่ย ให้เด็กชายไข่ กับเด็กชายทิม แม่ครับ นั่นแหละ ไปวาดรูปสัตว์ สัตว์กินหญ้าสัตว์อะไรก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นสัตว์ที่มันกำลังกินหญ้าแล้วพรุ่งนี้มาส่งครูนะ ครับ เอาละเลิกเรียนได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาส่งครู สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับคุณครู เอาล่ะการบ้านที่ครูสั่งไปเมื่อวานให้ไปวาดรูปสัตว์กินหญ้า เอามาส่งครูที่เด็กชายไข่ นี่ครับคุณครูครับ นี่เธอวาดอะไรอ่ะ ทำไมครูไม่เห็นอะไรเลย มีแต่กระดาษเปล่าๆอ่ะเด็กชายไข่ เธอวาดรูปอะไรนี่ ผมวาดรูปวัวกินหญ้าครับ แล้วทำไมครูไม่เห็นหญ้าเลยล่ะจ๊ะ สงสัยว่าวัวมันกินหญ้าไปหมดแล้วครับคุณครู แล้วครูก็ไม่เห็นวัวสักตัวในกระดาษเลยนะ สงสัยว่าวัวมันกินหญ้าอิ่มแล้วมันไม่รู้ไปไหนแล้วครับคุณครูครับ เธอโกหกครูหรือเปล่าเนี่ย ตกลงเธอได้วาดไหม <laughs> ผมไม่ได้วาดครับ ผมมัวแต่ไปเล่นเต้น แล้วเธอจะโกหกครูทำไมฮะ ทีหลังอย่าโกหกนะ ถ้าไม่ได้ทำก็บอกว่าไม่ได้ทำครับ ขอโทษครับคุณครูครับ เด็กชายทิมล่ะ ผมก็ไม่ได้วาดครับอ๋อ นี่ครูสั่งการบ้านนี่คือไม่สนใจ ในการบ้านครูกันเลยใช่ไหม ให้สอบตกกันเลยดีไหม เอาเด็กชายทิม3 บวก 3ได้เท่าไหร่ ตอบคุณครู3 บวก 3ได้ 6ครับ เด็กชายไข่2 บวก 2 2 บวก 2ได้ 4ครับ1 บวก 1ได้เท่าไหร่เด็กชายทิม1 บวก 1 1 1 1 1ได้2ครับ ถูกต้อง0 บวก 0ได้เท่าไหร่เด็กชายไข่0 บวก 0 0 2อันมาบวกกันได้2 0ครับคุณครูครับ ผิดนะข้อนี้น่ะ ไม่ผิดครับ0 2ลูกนี่นู่นจูนนี่ก็จูนมาบวกกันก็เท่ากับ2 0จีครับ ใช่ไหมครับคุณครู0 บวก 0บวกกันไม่ได้0 บวก 0เท่ากับ0นะ แต่ว่า0 2อัน แต่มันก็บวกกันไม่ได้มันเท่ากับ0ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรไม่ได้เลยขนาดหนมโคสองลูกมาบวกกันก็ต้องเป็น2 0นะครับคุณครูว่าไหมอะครับ บวกไม่ได้ อุ้ยครูปวดหัวกับเธอสองคนจังเลยเนี่ยไมเกรนจะขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปหาหมอหน่อยละ8ลบออกซะ5เหลือเท่าไหร่เด็กชายไข่ ตอบดีๆใจเย็นๆคิดก่อนจะตอบอย่าตอบก่อนคิด8ลบออกซะ5เหลือเท่าไหร่เด็กชายไข่8ลบออกซะ5มันลบไม่ได้ครับคุณครูครับ ทำไมลบไม่ได้ล่ะเพราะว่า5ไม่ใช่อย่างลบ ถ้าคุณครูจะลบคุณครูต้องไปเซเว่นก่อนคุณครูต้องไปซื้ออย่างลบที่เซเว่นเอามาลบ8นั่นแหละคุณครูถึงจะลบได้เพราะถ้าคุณครูเอา5มาลบมันลบไม่ได้เพราะ5มันไม่ใช่อย่างลบ โอ้ยไมเกรนขึ้นแล้ว พาครูไปหาหมอด่วน